สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่เนาะ มาพบกับช่องสาวหวึ่งพารวย Channel เช่นเคยนะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมมาแบ่งปันเช่นเคยนะคะ พี่น้องจ๋า มาดูผลสรุปก่อนเนาะค่อยดูของวันที่ 10 นะคะ แอดเอาไม้บรรทัดอีกอันหนึ่งไปไว้ไหนแล้วเนี่ย แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องจ๋า โอ้ยลงหน้าลงหลังแล้วพี่น้องเอ้ย พัดไปไว้ไหน มาดูผลกันนะคะ ฮานอยนะคะพี่น้องจ๋าฮานอยเฉพาะกิจออก665เนาะ665แอดก็ไม่มีเนาะ65นะคะพี่น้องจ๋า อันนี้ก็หลุดไปเนาะล่าง94นะคะ94มาตารางนะคะมีในตารางแอดเลยไม่ได้จับออกมานะคะ94นะคะเข้าตารางนะคะพี่น้องจ๋าอันนี้เข้าตารางนะคะ ส่วนพิเศษนะคะ243นะคะ4334แอดก็ไม่มีเนาะหลุดไปล่าง1551ก็หลุดไปเช่นกันนะคะส่วนปกตินะคะ498นะคะแอดมี89นะคะส่วนตารางแตก3ตัวนะคะพี่น้องจ๋า498เนาะอันนี้เข้าตารางด้วยนะคะ ส่วนล่าง77เนาะดูให้99กับ88มา77พี่น้องเพราะว่าแอดว่าวันนี้ต้องมีเบิ้ลมา หลบไปอีกแล้ว77นะคะก็หลุดไปเนาะVIP นะคะ013ล่าง14ก็หลุดไปเช่นกันเนาะอันของ77นี้ก็มาตารางนะคะพี่น้องจ๋าตัวเจาะเข้าคู่เดียวนะคะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ด้วยเนาะ แต่ว่าตารางเรานะคะ498 498มาตารางนะคะตาราง เข้าตารางนะคะพี่น้องจ๋าก็ตามต่อกันของวันที่10นะคะ สายวิ่งสายรูดเป็นไงบ้างเนาะสายวิ่งสายรูดที่แอดทำเครื่องหมายไว้ให้เลข9นะคะ ที่ให้นำไปวิ่งไปรูดเนาะมีใครได้นำไปวิ่งไปรูดเข้าปกติพอดีเลยเนาะ98นะคะ ตามต่อกันของวันที่10นะคะ ก่อนไปรับชมเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ เพราะว่าแอดเองก็ไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนออกตัวไหนนะคะ คำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ถ้าชอบก็ค่อยตามเนาะพี่น้องจ๋าถ้าไม่ชอบก็สามารถผ่านได้นะคะ ก่อนอื่นเรามาดูตารางกันนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับตารางแอดก็จะมี 2 6 7 4 นะคะ ถ้าใครชื่นชอบอยากนำไปวิ่งไปรูดก็ได้นะคะพี่น้องจ๋าหรือว่าจะจับในคู่ในนี้ก็ได้เนาะถ้าเกิดว่าไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้นะคะ เรามาดูกันว่าแอดจับตัวไหนกันบ้างนะคะ วันนี้ก็จะให้การเบิ้ลไปด้วยเนาะอาจจะหลายตัวนะคะวันนี้มีการเบิ้ลนะคะ36นะคะ61 62จับในตารางนะคะ62จับในตารางเด้อพี่น้องจ๋า แล้วก็67จับในตารางนะคะ พอดีชนกันกับตัวที่แอด จับคู่ออกมา พอดีชนกันนะคะพี่น้องจ๋านี่ ก็จะตัดออกนะคะให้ดูในตารางเด้อ ก็จะมี29นะคะ26ก็ชน26ก็มีเนาะแต่ว่าแอดกลับหัวนะคะ ให้เป็น29นะคะ21นะคะ47ก็ชน ไม่เป็นไรเนาะ47นะคะพี่น้องจ๋า72จับในตารางนี่แหละนะคะพี่น้องจ๋า43 70นะคะ เดี๋ยวเรามาดู ชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมี51นะคะ มี51 43ไปแล้วเนาะ ก็เหลือ40 70นะคะ เดี๋ยวใส่กันเบิ้ลด้วยนะคะพี่น้องจ๋ากันเบิ้ลก็จะมี33 44นะคะ ใจหนึ่งแอดก็จะใส่66ด้วยนะคะพี่น้องจ๋าแต่ว่าก็กลัวหลายตัวเกินไปเนาะ ถ้าใครชื่นชอบก็ตามได้นะคะถ้าใครไม่ชอบก็สามารถผ่านได้เด้อพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดชอบเนาะ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะอย่าลืมนะคะ4ตัวนี้นะคะ สูตรเม็ดเดียวแอดวิ่งรูดที่2เนาะ ถ้าใครไม่ชอบก็สามารถเลือกดูตัวที่เหลือได้เด้อพี่น้องจ๋า มาดูตัวที่เน้นกันนะคะตัวที่แอดชอบเนาะ มี36นะคะ29 72 70มาดูชุดกันเนาะพี่น้องจ๋าสำหรับชุดกันนะคะ51 40นะคะ ถ้าชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้เพื่อไปเป็นแนวทางนะคะอันนี้กลับหัวก็ เป็น26ในตารางพอดีเลยนะอันนี้เดี๋ยวแอดเขียนไว้ให้ เป็น39ด้วยนะคะ6กับ9ตัวเดียวกันเด้อพี่น้องจ๋าอย่าลืมกลับหัวเนาะเลือกตัวที่ชอบก่อนค่อยไปกลับนะคะพี่น้องจ๋าก็หลายตัวหน่อยเนาะเพราะว่าตั้ง4นอยนะคะ เหลือพี่ๆจะนำไปเป็นแนวทาง นอยอื่นก็ได้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะแอดก็ ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกคนเนาะ เงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ